สวัสดีครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกทุกท่านครับผมเจอกันวันนี้ก็ 21 มกราคมพี่น้อง วันอาทิตย์นะครับ เมื่อวานก็ว่าจะมาล่ะพี่น้องครับแต่พอดีว่าต้องเตรียมของจัดของนะครับ เก็บของเล่นพี่น้องครับ เอาขึ้นรถนะครับส่งหลานชายไปอยู่สุรินทร์นะครับพี่น้อง ของเล่นก็ยังเหลืออยู่เต็มบ้านพี่น้องครับไม่สามารถที่จะใส่ได้หรอกรถคันเดียว <laughs> เยอะเกิน สำหรับชวนชมต้นนี้พี่น้องครับนี่เป็นการนั่งแท่นแฟนซีนะครับผมได้ ทำเสร็จสับเรียบร้อยนะพี่น้อง ใช้สีทั้งหมด6สีนะครับมี6สีพี่น้องครับ ก็มีตั้งแต่ขาวนำโชคนะครับปทุมมาเฟอร์รารี่ หงเหินบาร์บี้นะครับ และก็อีกสีหนึ่งพี่น้องครับนี่ เชอร์เบตนะครับ ทั้งหมดมี6สีพี่น้องนะครับ ก็สำเร็จเรียบร้อยนะครับพี่น้องครับนี่ก็ใช้เวลาอยู่3วันพี่น้องครับชวนชมต้นนี้นะครับเพราะว่า ไม่มีเวลานั่งทำให้มันเสร็จวันเดียวเลยนะครับ จะสังเกตว่ามันมีกิ่งเล็กๆพี่น้องครับมีใบมาด้วยนะครับ ก็อย่างที่บอกพี่น้องครับผมจะทำแฟนซีแบบรูปแบบใหม่นะครับ มันไม่ต้องให้มันไปซ้ำของเจ้าอื่นเขาพี่น้องครับ โดยที่ถ้ามันติดแล้วนะครับพี่น้องครับ จะให้ติดทุกกิ่งเลยเป็นไปไม่ได้นะครับแต่มันติดแน่นอนแต่ไม่ทุกกิ่งนะครับ ก็ขอให้มันติดทุกกิ่งก็ดีไปนะครับ สำหรับชวนชมต้นนี้พี่น้องครับความตั้งใจก็คือแฟนซีรูปแบบใหม่นะครับ ให้มีใบมียอด ของตอชวนชม ตัวนี้เป็นสายพันธุ์อาราบิคัมนะครับจะมีกิ่งเล็กๆเลยเต็มเลยพี่น้องครับนะ ให้เขาเกิดแบบนั้นแหละพี่น้องครับให้เขามีใบนะครับ มีใบออกมาถ้าเขามีดอกก็ปล่อยให้เขามีดอกไปนะครับ แต่ถ้าเขาไม่มีดอกก็ขอให้เขามีใบเยอะๆนะครับพี่น้องครับชวนชมต้นนี้นะครับให้เป็นแฟนซีนะครับ ใบเขียวพร้อมกับมีดอก มาแซมนะครับ สีไหนเป็นสีไหนก็ว่ากันไปนะครับพี่น้องครับ6สีนะครับ เสร็จสับเรียบร้อยพี่น้องนะครับ ผมใช้ ทั้งกาวร้อนและไม่ใช่กาวร้อนนะครับไม้ต้นเดียว เพราะว่าบางกิ่งมันเล็กนะครับกิ่งมันเล็กพี่น้องครับผมก็ เอากาวร้อนนะครับหยอดเอานะครับ เพื่อให้กิ่งมันติดดีนะครับ เวลาใช้กาวร้อนมันก็ยึดติดดีนะครับพี่น้องครับเวลาเราหยอดลงไปมันแห้งแล้วมันยึดติดดีนะครับผมก็ใช้กาวร้อนสำหรับกิ่งเล็กๆนะครับ <coughs> ก็เสร็จสับเรียบร้อยพี่น้องนะครับ ก็จะเอาออกไปวางไว้ในแดด เอาไว้ในแดดสักอาทิตย์หนึ่งพี่น้อง โดยที่เอาไว้ในแดดอย่างเดียวแต่ไม่ให้น้ำนะครับจะไม่ให้น้ำพี่น้อง ไม่เกิน1อาทิตย์นะครับผมจะวางไว้ หรือไม่ก็5วันก็พอผมก็จะรดน้ำปกตินะครับ เพราะว่าชวนชมตัวนี้เรางดน้ำมาแล้วนะครับ7วัน หรือมากกว่านั้นนะครับเวลาเรานั่งแท่นเสร็จเอาออกสู่แสงแดด เอาไว้สัก5วันหรือ7วันก่อนค่อยรดน้ำนะครับ ไว้ให้เขาติดก่อนพี่น้องเดี๋ยวเราค่อยมาดูด้วยกันนะครับแต่วันนี้พี่น้องครับจะพามานั่งแท่นแบบไม่ต้องใช้กาวร้อนนะครับ มาดูวิธีการ และเทคนิคการทำนะครับ ท่านไหนที่ยังไม่ติดก็ลองดูพี่น้องครับเอาเทคนิคผมไปดูนะครับเอาไปใช้ดู เพื่อจะ ติดไวขึ้นนะครับพี่น้อง ก็สำหรับการนั่งแท่นด้วยวิธีกาวร้อนนะครับ <coughs> ก็คือการงดน้ำก่อนนั่นแหละนะครับ แต่วิธีการนั่งแท่นแบบไม่ใช้กาวร้อนนะครับก็เหมือนกันพี่น้อง เราจะต้องงดน้ำต่อชวนชมนะครับ ข้อห้ามคือห้ามเอาปุ๋ยไปใส่นะครับพี่น้องครับห้ามให้ปุ๋ยนะครับ นั่งแท่นวันนี้พี่น้องครับเนี่ยก็จะใช้ ต้นตอของปทุมมานะครับ ในการนั่งแท่น จะใช้กิ่งบาร์บี้นะพี่น้อง ปทุมมาต้นนี้ก็ทำมาไว้แล้วพี่น้องครับตรงนี้เป็นเฟอร์รารี่ กิ่งเล็กๆนะครับเฟอร์รารี่ ส่วนกิ่งนี้พี่น้องที่ทำมาไว้ หงเหินนะครับเป็นหงเหิน ผมก็ทำมาไว้แล้วนะครับ การตัดกิ่งพี่น้องครับกิ่งชวนชมจะต้องไม่แก่เกินไปนะครับเพื่อที่จะมานั่งแท่นพี่น้อง วันนี้ผมก็มีกิ่งมา เป็นกิ่งบาร์บี้นะครับ ก็อย่าลืมนะครับพี่น้องครับมีดต้องคมนะครับ ฆ่าเชื้อด้วยแอลกอฮอล์เหมือนเดิมพี่น้อง เทคนิคการทำก็ไม่ต่างกันจาก การใช้กาวร้อนนะครับ ก็เหมือนกันพี่น้อง ตัดก็ต้องตัด ให้ขาด ตัดให้ขาดทีเดียวนะครับมีดผมก็ทำมาใหม่ละ ตัดให้ขาดไปเลยนะครับพี่น้องครับ นี่ครับ ทีเดียวเลยพี่น้อง เราจะเอากิ่งสวมเข้าไปแบบนี้ก่อนก็ได้หรือเราจะเอาไปวางไว้ก่อนก็ได้แล้วค่อยเอาถุงมาครอบนะครับ เราจะไม่ตัดถุงก็ได้พี่น้องครับถุงเนี่ยเราจะตัดก็ได้ไม่ตัดก็ได้นะครับ เนี่ยลักษณะกิ่งพี่น้อง เห็นไหมมันจะเป็นรูปสามเหลี่ยมลงข้างล่างนั่นแสดงว่า เราหันกิ่งถูกทางแล้วนะครับนี่ถูกทางแล้วพี่น้อง มันจะเป็นรูปสามเหลี่ยม ลงข้างล่างแสดงว่าเราจะต้องเอาตามรูปนี้ครับ ให้มันลงข้างล่างเอาไปนั่งแท่นนะครับแต่ถ้าเรากลับด้านแบบนี้ มันผิดนะครับมันผิด มันจะส่งผลต่อกิ่งนะครับพี่น้องครับ เราจะต้องวางแบบนี้นะครับ หลังจากที่ได้มาผมก็จะตัดให้มันตรงเหมือนกัน นะครับ ซับยางสองเลย แล้วกิ่งไปวางไว้พี่น้องครับ นี่นะครับพี่น้องครับ เมื่อเราวางกระถางแบบนี้นะครับ วางกระถาง มันวางกิ่งไม่ได้พี่น้องก็ให้เอามาวางไว้กับตัวเราเอากระถางมาวางไว้แบบนี้นะครับบนตักของเราพี่น้อง แล้วเราก็ วางกิ่งลงไปเลยนะครับ หลังจากนี้เราก็จะใช้ถุงพี่น้องครับเอามาครอบไว้ ถุงเราจะตัดก็ได้ไม่ตัดก็ได้พี่น้องนะครับ แบบนี้เลยนะครับ ดึงถุงไว้ให้แน่นพี่น้องดึงถุงไว้ให้แน่นนะครับ นี่นะครับ เราก็เอายางยืดมารัดเอาพี่น้อง รัดไปเลยพี่น้องครับ 3-4 รอบนะครับ อันนี้มันนั่งแท่นง่ายหน่อยนะครับเพราะว่ามันโล่ง แล้วก็ลูดยางลงข้างล่างพี่น้องครับจัดระเบียบถุงให้ตึงนะครับ นี่ครับก็ประมาณนี้พี่น้องครับการนั่งแท่นแบบไม่ใช้กาวร้อนนะครับ <coughs> ก็ให้กิ่งแม่พันธุ์ที่เราไปหามานะครับ ให้มันเล็กเล็กกว่ากิ่งตอนะครับเล็กให้มันเล็กกว่ากิ่งตอนะครับพี่น้องครับไม่ต้องให้มันเสมอกันนะครับ ไปหากิ่งอ่อนๆมาพี่น้องครับอย่าให้มันแก่เกินไปนะครับ อันนี้ก็เป็นการนั่งแท่นวันนี้มานั่งแท่นแบบไม่ต้องใช้กาวร้อนนะครับพี่น้อง ก็คงจะเข้าใจนะครับพี่น้องครับนี่ครับ อันไหนดีก็มาบอกต่อกันพี่น้องนะครับ ใครมีเทคนิคดีๆก็ลองมานะครับ มาแชร์ประสบการณ์กันนะครับ เสร็จสับเรียบร้อยแล้วก็ออกสู่แสงแดดนะครับพี่น้องครับ เสร็จสับเรียบร้อยเลย ส่วนต้นนี้ก็จะเอาออกสู่แสงแดดเหมือนกันพี่น้อง นะครับผม เอาออกแดดเหมือนกันนะครับแต่ไม่รดน้ำนะครับ ถ้าเราทำแบบนี้พี่น้องครับ นั่งแท่นเสร็จแล้วนะครับเรารัดถุงไว้ วันสองวันเขาก็จะมีน้ำอยู่ข้างในนะพี่น้อง มีความร้อนนะครับก็เกิดมีน้ำ ขังอยู่ข้างในนะครับ อันนี้ก็ปล่อยมันไปพี่น้องไม่ต้องไปสนใจมัน เราจะต้องรัดให้แน่นนะพี่น้องครับดึงถุงพลาสติกลงมาให้มันตึงนะครับ เวลามันมีน้ำก็ปล่อยมันไปไม่ต้องไปตกใจนะครับ เป็นเรื่องธรรมดาเพราะว่ามันร้อนนะครับ แต่เราจะต้องรัดถุงให้แน่นพี่น้องรัดถุงให้แน่น ไปแล้วพี่น้องครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องขอบพระคุณทุกท่านที่เป็นกำลังใจให้พี่น้องครับ แชร์ประสบการณ์กันนะครับถ้ามันดีก็แชร์กันไปไม่ว่ากันนะครับพี่น้อง บอกต่อกันไปพี่น้องครับเทคนิคการนั่งแท่นนะครับสำหรับชวนชม อยากจะทำแฟนซีนะครับหรืออยากจะ ต่อยอดนะครับ การนั่งแท่นด้วยกาวร้อนหรือไม่ใช้กาวร้อนนะครับ ก็ควรจะงดน้ำก่อนนะพี่น้องควรจะงดน้ำก่อนเลยนะครับเอาให้ดินแห้งไปเลย เราค่อยมานั่งทำนะครับ ก็วันนี้ลาไปแล้วพี่น้องครับเจอกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง สวัสดีครับ